All night long, good time. Lord, we having a good time. Yeah. A good time.
ครับสวัสดีครับท่านครับท่านครับวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่สนามโรงเรียนบ้านบัวนะฮะ ตำบลบ้านตุนนะครับอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาหมู่ที่ 4 นะครับท่านครับวันนี้นะครับที่สนามโรงเรียนแห่งนี้นะครับมีกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่พอสมควรนะครับ คือมีเป็นการจัด งาน กีฬาคาวบอยไนท์นะครับขอโทษนะครับ งานคาวบอยไนท์นะฮะเพราะว่าณจุดนี้นะครับ ในวันที่ 16 นะครับจะเป็นสถานที่ การ เปิดการแข่งขันกีฬา แข่งม้ามาราธอนนะครับภาคเหนือครั้งที่ 5 นะครับ ซึ่งที่นี่จะพรุ่งนี้นะครับคือวันที่ 16 ก็จะเปิดการแข่งขันที่นี่ คณะทีมการแข่งขันกีฬาแข่งม้าก็จะสตาร์ทเริ่มต้นกันที่นี่ แล้วก็จะ แข่งม้ามาราธอนนะครับ ไปในเขตพื้นที่ของตำบลบ้านตุ่นนะฮะผ่านหมู่บ้านผ่านชุมชนต่างๆ แดนเศรษฐกิจพอเพียงแห่งนี้นะครับ แล้วก็จะรอบกวานพะเยาไปสิ้นสุดที่บ้านกิ่วนะฮะ บ้านสันกวาน บ้านนี่ครับอะไรผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วครับ รายละเอียดเป็นยังไงบ้างนั้นนะครับ ผมว่าไปพบกับ ตัวแทนของนักกีฬา พูดถึงวัตถุประสงค์นะครับในการจัดกิจกรรมครั้งนี้เชิญเลยครับ
ค่ะก็การแข่งขันครั้งนี้นะคะ เราจัด เป็นการแข่งขัน endurance นะคะหรือเราเรียกว่าการแข่งม้ามาราธอนนะคะ ครั้งนี้เราเป็นการจัดที่ภาคเหนือก็คือเราจัดที่จังหวัดพะเยานะคะ วัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันขี่ม้าครั้งนี้เราก็อยากให้ไม่ว่านักขี่ม้านะคะ ผู้ชายผู้หญิงเด็กผู้ใหญ่นะคะทุกคนได้มีส่วนร่วมนะคะ เข้ามาสู่การแข่งขันในระดับท้องถิ่นหรือภูมิภาคนะคะ ครั้งนี้เรามีในรุ่น 25 กิโลเมตร แล้วก็ 40 กิโลเมตรค่ะ ก็ครั้งนี้ถือว่าเป็นการ จะเป็นการปูพื้นฐานนะคะแล้วก็สร้างนักกีฬาหน้าใหม่ๆ มาประดับวงการขี่ม้ามาราธอนไทยอะค่ะ
อันแรกคือการโชว์ควงมีด
ครับผมนายกรัฐวุฒิชัยใจกล้านายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุน วันนี้ ได้จัดงานแข่งขันกีฬาขี่ม้าประจำปี 2557 ซึ่งเป็นการแข่งขันครั้งที่สองของอบต.บ้านตุนและก็เป็นครั้งที่ 5 ของชมรมขี่ม้าจังหวัดภาคเหนือ ในวันนี้วันที่ 15 มีนาคม 2557 ก็ได้มีการจัดงานคาวบอยไนท์ขึ้น งานคาวบอยไนท์ครั้งนี้นั่นก็ได้รับ ความร่วมมือจาก หลายๆฝ่ายนะครับ ทั้งฝ่ายปกครองแล้วก็ฝ่ายทั้งฝ่ายท้องถิ่นก็คืออบต.ฝ่ายปกครองก็คือฝ่ายปหลวงกำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดจน ทางจังหวัดพะเยา แล้วก็ทาง ชมรมขี่ม้าของจังหวัดพะเยา แล้วก็ ท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดพะเยา ตลอดจน หน่วยงานราชการ ทุกภาคส่วนของอำเภอเมืองพะเยา ก็ได้ร่วมกันจัดให้มีการแข่งขันขี่ม้าประจำปีขึ้นมา โดยการ ได้รับ ความร่วมมือจากหลายฝ่าย แต่งานคาวบอยไนท์คืนนี้นั่น ก็ได้รับ ความร่วมมือจากพี่น้องที่มาชมงานและก็ต้อนรับ นักกีฬาขี่ม้าซึ่งมาจาก6จังหวัดภาคเหนือเป็นอย่างดียิ่งแล้วก็ที่นี่วันนี้ก็ ในงานขี่ม้าครั้งนี้นั่นงานคาวบอยเนี่ยก็ได้ เป็นงานคาวบอยไนท์ที่ปลอดสุรานะครับเป็น สนับสนุนนโยบายลดละเลิกการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของรัฐบาลตัวนะครับรวมทั้งเป็นของจังหวัดพะเยาเขาตัวนะครับ ในวันพรุ่งนี้นั่นก็จะมีการ แข่งม้า แข่งขันขี่ม้าแล้วมีการปล่อยตัวสำหรับวันพรุ่งนี้จะมี ท่านนายอำเภอเมืองพะเยามาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน
ค่ะการแข่งขันขี่ม้ามาราธอนภาคเหนือ 2014 นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนนะคะ ไม่ว่าเป็นอบต.บ้านตุ่นนะคะ แล้วก็จังหวัดพะเยาที่ให้การ ส่งเสริม แล้วก็สนับสนุนการแข่งขันขี่ม้ามาราธอนครั้งนี้ให้เกิดความสำเร็จ ลุล่วงไปได้ด้วยดีอะค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ
Good time. I've been working all week and I'm tired and I don't wanna sleep.
ครับวันนี้นะครับงานคาวบอยไนท์นะครับที่โรงเรียนบ้านบัวหมู่ที่ 4ตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองพะเยานะครับ ก็ สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับด้วยความสนุกสนานชื่นมื่น แล้วก็ อบอุ่นไปด้วยความสามัคคีของพี่น้องประชาชนนะครับ ที่มาร่วมงานนะครับ และการแสดงบนเวทีก็ครึกครื้นสนุกสนานแนวของคาวบอยนะครับ อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้นะครับวันที่ 16 มีนาคมนะครับ พบกับการแข่งม้า การแข่งขันขี่ม้ามาราธอนภาคเหนือครั้งที่ 5 นะครับณที่สถานแห่งนี้นะครับพรุ่งนี้เจอกันครับสวัสดีครับ
O with a T, T with an I, and a M and a E, and a good time. Good time. I've been working all week and I'm tired and I don't wanna sleep. I wanna have fun. Time for a good time. Oh, turn it up now.
Oye, cómo va? Benito, bueno para sa. Culata, oye, cómo va? Benito, bueno para sa. Culata.